เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
อุ้มหาย
อุ้มหาย
ใช่ นางไม่รู้แบบไปทำอะไรในห้องน้ำ
อ่าฮะ
ตาข้างนึงมันก็ไม่ได้แต่ง
อะไรนะ
แต่ไม่แต่งตาข้างนึงที่ไม่ได้แต่ง
อ๋อตาอีกข้างหนึ่งที่ไม่ได้แต่งไง
อืม
ที่ที่รีบไปกินก็ไม่ได้แต่งตาไง
อ๋อ
ตอนนี้นางก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นางก็เลย
อ่าฮะอืม
อ้าว นั่น นางเดินนำเราไปอีกแล้ว
เออ
แล้วแกบอกเดินกลับไป
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
อ้าวเอ่อ ภูเขา เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปที่สันเขื่อนก่อน แล้วเราก็จะไป อะไรวะ เอ่อ ภูเขารูปหัวใจ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนหนึ่งขวางโลกบอกว่าไม่เห็นเหมือนเลย
อืม
คอยดู เดี๋ยวมันจะมีอยู่
อืม
คนแบบนี้ได้อยู่ไม่ได้เลยผม
<laughs>
คนแบบนี้
เฮ้ยเวลาจะถ่ายอ่ะช่วยบอกหน่อยได้ป่ะจะได้เก็บพุง
บอกค่ะ
บอกหนูเนี่ย
บอกค่ะ ดูแลตัวเอง
เดี๋ยวให้เอิร์นมองก่อน
อ๋อ
พิธีกรร่วม นี่ค่ะ
คนเด็ก
เห็นเป็นรูปอะไรคะ
คนเด็ก
คนเด็ก
คนเด็กค่ะ
รูปหัวใจนะครับ เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้ เป็นสะพานพื้นไม้ หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวมากขึ้น เขาก็เอาตะแกรงเหล็กเนี่ย มาแทน อืม นะฮะเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ เพื่อความมั่นใจ แต่ก็ถ้าถือว่าไม้ก็เก่าแล้วนะ เราก็เลยเปลี่ยน แล้ววันนี้มันตรงรอบกับว่าเขื่อนปล่อยน้ำพอดี
อา ครับ
นะฮะอ่าเข้าไปเลย เข้าไปทางโน้นตรงโน้นจะไม่เห็นสลิง เข้าไปที่ที่ตรงนู้นไฟอยู่
ตกไปนี่ไม่เหลือ
เหลือ
เหลือซาก
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ลื่น ๆ ถ้าเป็นเหล็กเงี้ย
เลยนู่นไปตรงที่สลิงมันไอ้เนี่ย อย่าไปดูข้างล่างมัน ลงเลย ลงไปเลย
เป็นยังไงครับ เสียวไหมครับ?
ไม่มองข้างล่างค่ะ
เนี่ยมอง
อันนี้คือแม่น้ำอะไรคะ
อันนี้น้ำเขื่อน
น้ำเขื่อน
ช่วงที่ สลิงมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของการพักผ่อนของเราแล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันคือการพักผ่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินเข้าป่าอีกครั้ง ซึ่งมันเป็นป่าจริงๆ เรากำลังอยู่ที่ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วแบบ แพงสุด เพื่อเข้าไปพายเรือชมธรรมชาติ แต่ไม่รู้ว่าเราจะ พายกันได้หรือเปล่า
ถ้าพายไม่ได้ก็จ้างน้องๆ
ให้จ้างเด็ก
<chuckles> ใช้แรงงานเด็กครับ
ใช่ค่ะ
มีเด็กพายได้ด้วยเหรอ
มี ว้าว น้ำสวยเชียว อันนี้จุดไหว้พระ ข้างขวานะครับ
แล้วถึงดินแล้วนั่นนั่นยืนน่ะลองยืนดูอ่ะ
ไม่เหมือน
คล้ายๆกันแหละ พายขวาพายซ้ายพายขวา
กี่คนครับลำนี้
แล้วมาสอง
มาแล้วนะครับ
ให้คนอื่นไปก่อนไหมล่ะเราไปทีหลัง คนอื่นไปก่อนพี่นกพี่จะถ่ายรูป
ก็ไม่ถือพี่แต่ถ้าพี่พายหมดเลยมันก็ถือ
อ่า
กี่คนครับ สองมาครับ
เอ๊บ๊ายบาย
ดูดูการเริ่มต้น ก็เข้าต้นไม้แล้วตอนนี้
อืม อ่า เออ โอเคเอาละ ไม่พายนะครับมาให้ ขอให้คนหน้าพายนะครับ <laughs> นะฮะ อ่า smooth มากเลยนะครับตอนนี้เรากำลังจะ เล่นไซโคลนนะฮะ
อย่าชม อย่าชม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมนี่เขาเรียกพลังหญิงอะของแท้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูนะคะรอดูนะคะ ขอให้หลับ
เออเออทำไมอ้าวดูดิ <laughs> เฮ้ย พาเข้าดงอะ โอ้โห
นี่ได้อยู่ เออ ไม่ได้พี่ยศหนูต้องอยู่ข้างหลัง
โอเค นะฮะอ่ามาแล้วมาแล้ว
เอาหนึ่งนะคะเอาหนึ่งนะคะ มันตั้งทรงยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> เห็นสภาพเห็นสภาพนี้รู้เลยครับ
เอาหนึ่งค่ะ แป๊บนึงสิคะ เราต้องหันหัวเรือก่อนนะคะหัวเรือเลยค่ะไม่หันเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับกันปรับก่อนอ่า
ได้ไหมได้ไหมเออ
ปรับก่อนอ่า
โอเคนะ
ครับ
เอาใหม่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 
พายคนละข้างแล้วก็มันไปเรื่อยๆมันก็ตรงอยู่ เออ ไปก็คือมอง
อ่าฮะ
นี่เห็นไหม
ซ้าย
โอ้
ซ้ายแล้วก็ขวาซ้ายแล้วก็ขวาเดี๋ยวไปเองแหละอย่าลึกเกิน
พระ
ถ้าลึกเกินมันก็เลี้ยว
คน คนน่ารักพายไม่เป็นก็น่ารักครับ
ธรรมดา
ผมหมายถึงสองคนนั้นครับ
อ้าว ดูดูดูคนเราดิ
<laughs>
ลงไปเลยไป ลงไปไป เฮ้ยเหนื่อยแล้ว
เตรียมรับแรงปะทะนะครับ <laughs>
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เขาให้ให้ให้น้องเขาเขาช่วยอ้าว เออ <laughs> เดี๋ยวปิดกล้องแค่นี้ก่อนนะ <laughs> อันนี้เรากำลังอยู่ที่เรือสำราญนะครับ
เราจะให้เขาไป ครับใช่ครับ
อ่าฮะตอนนี้
ถ้าไม่ได้ตลกหรือหัวเราะหรือว่าเรือหมุนนี่คือไม่มีทางเป็นเรือเราได้นะครับบอกเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่กับกัปตันพรชนกนะครับ ผู้ควบคุมเรือนะฮะ ครับ เรือลำนี้เรากำลังจะไปไหนครับ เราจะ
เอ่อเดี๋ยวเราจะไปขึ้นฝั่งกันนะครับ
เราจะไปขึ้นฝั่งที่เมืองเวนิสนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ชนไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
บอกแล้วนะครับว่าอย่าทำให้หัวเราะความกลัว
<laughs>
ตั้งสมาธิอยู่ครับ
อันนี้เป็นกัปตันที่กับกัปตันควบคุมเรือที่ซื้อใบขับขี่มานะครับ <laughs>
ก็เลย เออแล้วหนึ่งนะครับ การพายเรือของผมยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม ลองไปข้างหน้านะครับลำธารยังมีอีกไกลนะครับ
คือถ้าเป็นแจ็คกับโรสที่อยู่ในหนังนี่คนเนี้ยนะครับ ก็คือคนนำเรือล่มนี่เอง <laughs>
อีกสองคนนี้ชื่ออะไร
แม่ ลมลื่นชมธรรมชาติ
เฮ้ยเร็วเร็วพายดีๆนะอย่าหัวเอียงนะ อายเขา
อย่างอยู่หัวเหี้ย
พี่โน้ตพายพี่โน้ตพายเอียงแล้วพี่โน้ตพาย โอเค
君のと
เป็นไงครับวันนี้
เราแซงเข้ามาแล้วอ่ะ
คือเรามีประสบการณ์อยู่แล้วว่า
อย่าชนนะ แล้วทำไมผมหันข้างนี้เนี่ย
จะร้องแค่ไหนแล้ว
ผมขอบังคับหางเสืออย่างเดียวแล้วกันนะ
ขอบอกเลยว่าพายเรือนี่ออกกำลังกายแบบสุดยอดมาก โอ้ยคือตอนนี้กล้ามแขนแบบอื้อหือ ไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่สุวิมลทราเวลนะครับ กัปตันผู้ ควบคุมเรือนะครับ พรชนกแก่นจันแดงนะครับ ท่านจะพบได้กับความสนุกสนานนะฮะบนเรือสำราญนี้นะครับ
แต่มันเมื่อยจริงๆนะเนี่ยนี่คือบอกได้เลยว่าหนูปวดต้นแขนแล้วเนี่ยไม่ได้ปวดธรรมดาเนี่ย
อันนี้เป็นการลดต้นแข็งอย่างจริงจังนะฮะ
อยากเก็บวิวใช่ไหมอ่ะ
มีการพาเก็บวิวด้วยนะครับวันนี้ก็ กำลังจะจอด พักนะฮะ
ไม่ครับเดี๋ยวขอวนหนึ่งรอบนะคะในการเก็บวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเก็บวิวนะครับนี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมของเรานะครับ
อืม เพราะว่าเพราะว่าข้างหน้าข้างหน้านี้ต้องต้องจุดจอดเรือนะฮะ
ไปครับตรงครับ ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว
เหมือนกับปันเรือของเราหน้าซีดอย่างนั้นนะครับ
เหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยจริงๆไม่ได้โกหก เหนื่อยมาก
นี้ขึ้นไปนี่ต้องเติมหน่อยนะฮะตอนนี้กัปตันเรือของเรานี่หน้าซีดแล้วนะ
ใช้พลังงานสูงมากเลยค่ะบอกเลย
ตอนนี้เราเรากำลังผ่านจุดวิกฤตนะครับตอนนี้ดูสิครับ ว่าเรากำลังจะผ่านได้ไหม
แล้วครับผม
ผ่านมาได้อย่างสวยงามนะฮะ โอ้โห
เทียบฝั่งไม่ได้แล้วบอกเลย
สบ สบายมากเลย นี่เรามาถึงฝั่งแล้วโอเค